วันนี้อยากจะขอแนะนำนะครับเอกสิทธิ์พิเศษจาก เอส ซี บี Wealth นะครับเป็นบัตรเครดิตระดับ Wealth นะครับตั้งแต่ First กับ Prime เนี่ยนะครับนอกจากจะได้นั่งเล้าสนามบินทั้งภายในประเทศและทั่วประเทศแล้วนะครับถ้าเป็นบัตร Prime เนี่ยได้บินฟรีภายในประเทศนะครับหนึ่งเที่ยวบินต่อปีนะครับถ้าเป็นบัตร First เนี่ยได้อัพตั๋วเครื่องบินนะครับจากจาก Business Class อัพไปเป็น First Class อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนอกจากบริการพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถนะครับเอกสิทธิ์ Fast Lane นะครับเอกสิทธิ์ทางด้านการเงินต่างๆ ก็ยังมีนวดสปาฟรีนะครับนวดสปาฟรีเข้าฟิตเนสฟรีอย่างเงี้ยเป็นต้นและยังอีกมากมายอีกหลายอย่างเลยนะครับที่เป็นเอกสิทธิ์ของ First กับ Prime แต่ที่วันนี้อยากจะมาแนะนำนะครับโดยปกตินะครับในการที่จะเข้าไปรับประทานร้านอาหารในโรงแรม ห้า ดาวนะครับ ทาง เอส ซี บี Wealth เนี่ยก็ได้มอบส่วนลดพิเศษให้สูงสุดอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เฉพาะปีนี้ครับพิเศษเลยครับ ให้ถึงสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าผู้ประกอบการท่านใดนะครับสนใจอยากจะถือครองบัตรนี้นะครับเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับสวัสดีครับขอบคุณครับ